แต่ ไอ้หนุ่มนี่หัวร้อนก็อาจจะบีบแตรปืดปืดปืด ไอ้เหี้ยมึงชนกูทำไมขับ อย่างนี้ยังไงอย่างนี้นะครับอาจจะเกิด อารมณ์โกรธขึ้นมานะครับ แต่ว่า ลุงกับป้า บอกผมไม่รู้ว่าลุงกับป้าไปยกมือไหว้ตอนไหนนะครับหรือตอนที่เขาพยายามขับเบียดปาดไปปาดมานะครับปาดไปปาดมา อันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะ ไม่ใช่เรื่องแรกนะเรื่องแรกจบไป เรื่องแรกจบไปแล้วนะครับ ใครผิดใครถูก ตำรวจต้อง รวบรวม ภาพวงจรปิดนะครับ ไอ้ตรงนั้นโทษแค่เปรียบเทียบปรับครับ นะครับ โทษแค่เปรียบเทียบปรับ แต่หลังจากไล่ล่ากัน ไอ้หนุ่มเอ้ย หนูผิดลูกเพราะว่าหนูไม่ควบคุมอารมณ์ เจตนาของหนูจริงๆหนูอาจจะไล่ เรียกลุงให้มาคุยกันว่าขับรถอย่างนี้เนี่ยคุณต้องรับผิดชอบค่าเสียหายให้ผมนะ รถผมเนี่ยกระบะ บิดแม็กบิน โดนเฉี่ยวโดนชนนะครับ แต่ด้วยความที่ลุงเนี่ยเกิดความกลัวเห็นเขาบีบแตรไล่ นะครับ เห็นเขาบีบแตรไล่และขับปาดซ้ายปาดขวา ลุงแกก็พยายามหนีครับ นะครับลุงก็พยายามหนี นะฮะ พยายามหลบนะครับพยายามหลบนะครับ เพราะตัวเองยังไม่รู้ว่าเราไม่ได้ชนอะไรกับใคร นะครับ แค่ขับปาดเขา จะเบี่ยงเลนมาหน่อยและไอ้นี่มันไปชนมันเองอะแท่ง barrier นะครับ เขาเลยไม่รู้ นะครับ แต่ไอ้หนุ่มนี่ขับรถตอนเนี้ย เป็นเจตนาคุณแล้วขับ ประมาทหน้าหวาดเสียวอันก่อให้เกิดอันตรายแก่บุคคลอื่น นี่ผิดข้อหานี้แล้วนะหนูหนูผิดข้อหานี้แล้วนะครับ แล้ว พอเห็นเขาไม่จอด หนูพุ่งชนเลย หนูพุ่งชนเลยเบียดด้านขวานะครับ กรณี นี้ท่านอาจจะมองภาพไม่ออก สมมติท่านขึ้นดอยอินทนนท์ ท่านขึ้นหรือลงดอยอินทนนท์ หรือไปเขาค้อหรือไปภูทับเบิก ถ้าด้านขวาของรถลุงเนี่ยที่มีแท่ง barrier เนี่ยมันเป็นเหว เป็นเหวนะครับ แล้วท่านขับ ปาดชนเขาเลยปุ้งแก้มหน้านะครับแก้มหน้าเลย ลุงนั้นหล่นเหวไปตุย อันนี้คุณโดนข้อหา ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ แต่นี่ คุณมองว่า เฮ้ย ไอ้ลุงนี่ไม่ยอมจอดนะครับลุงนี่ไม่ยอมจอด ท่านก็เอาท้ายรถไปชนเขานะครับผมใช้คำว่าตบนะครับ ตบเขา นะครับ ทำให้ลุงเนี่ย ไปชนเกาะกลาง ซี่โครงหักไปกี่ซี่ก็ไม่รู้ ได้รับบาดเจ็บ สาหัส คำว่าสาหัสคือรักษาพยาบาลเกินกว่ายี่สิบวัน แค่นิ้วแตกนิ้วหักนิ้วเดียวก็สาหัสแล้วครับ นี่ล่อเข้าไปซี่โครงหักนะครับปอดช้ำสมองกระทบกระเทือนอะไรก็ไม่รู้นะครับ คือสาหัส อันนี้เจรจาเปรียบเทียบปรับไม่ได้แล้วนะครับตำรวจต้องตั้งข้อหาคุณนะครับ ไม่ใช่ประมาท ไม่ใช่ประมาท ทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ สาหัสนะครับเรวัชกลิ่นนะฮะ ที่มี โปรไฟล์เป็นรูปการ์ตูน ของผมใส่หมวกถือข้าวหลาม สั้นอันหนึ่งยาวอันนะฮะ ส่วนช่องทางสำรองผมก็จะเป็นรูป รูปจริงแต่ทำเป็นคล้ายๆตัวการ์ตูน นะครับ แล้วก็ พกข้าวหลาม <laughs> มือปราบขุนดงหนึ่งนะครับนะฮะทั้งสองช่องดางนะฮะช่องแดงช่องดำอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำเป็นช่องสำรองเข้าไว้นะครับ ขอบคุณครับ อันนี้ปกติแหละตอนนี้ปกติแหละหรือว่า อ่าแป๊บเดียวหนึ่งนาทีก็หนึ่งนาทีกว่าๆก็จะเข้ามาพันกว่าท่านแล้วนะครับ อันนี้ช่องดำถือว่าปกติแล้วแสดงว่าญาติโยมผมนี่ ตื่นประมาณบ่ายนะครับ <laughs> ตื่นตอนบ่ายนะครับก็ดีนะครับนอนตื่นบ่ายเนี่ย ก็ประหยัดอาหารไปได้สองมื้อคือมื้อเช้ากับมื้อกลางวันนะครับ <laughs> เพราะว่าอิ่มแล้วนะครับ เขาเรียกนอนกินเดือนกินตะวันนะฮะ <laughs> คนโบราณเขาบอกโอ้โหมึงนอนกินเดือนกินตะวันเลยนะครับ <laughs> ต้องเป็นผู้รากมากดีเท่านั้นนะครับ ถึงจะกินข้าวร้อนนอนตื่นสาย คนสมัยก่อนบอกว่า อะไรนะ กินข้าวร้อน นอนตื่นสายนะฮะ ข้างนอกร้อนมากเลยครับต้องหลบเข้ามาในรถเนี่ยนะฮะ ผมว่าอุณหภูมิข้างนอกเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับแต่ว่ามันรู้สึกอบอ้าวมากนะฮะ เหงื่อชุ่มตัวเลยครับต้องเข้ามาข้างในเนี่ยนะครับ อายุเท่าไหร่ถึงจะสอบนักเรียนนายร้อยตำรวจได้ใช่ไหมครับคือ น่าจะ ตอนอยู่ม สามมั้งครับม สามก็อายุน่าจะประมาณ สิบหกปีมั้งฮะผมไม่รู้ระเบียบ ชัดเจนนะครับแต่ว่าม สามเนี่ยน่าจะประมาณสิบหกปีก็ไปสอบเข้า โรงเรียนเตรียมทหารก่อนนะครับก่อนเข้าเขาก็จะให้เลือกเหล่าเลยนะครับว่าท่านจะ ผลคะแนนออกมาก็จะได้เป็น เหล่าตำรวจเหล่าทหารบกทหารเรือทหารอากาศนะฮะ หรือถ้าสอบติดสี่เหล่าเลยก็ต้องเลือกเอาไหลเหล่าใดเหล่าหนึ่งนะครับ นะ เลือกเอาเหล่าใดเหล่าหนึ่งนะครับลูกชายผมก็เคยไปสอบนะครับ ติดทั้งสี่เหล่าเลยครับติดทั้งสี่เหล่าเลยนะฮะ ติดสี่เหล่าเลยนะครับ แต่เขาเลือกเหล่าตำรวจฮะตามผมนะครับ ตามผมเพราะ ไปสอบแข่งกันเยอะนะเวลาสอบคนสอบเป็นหมื่นคนนั่นแหละแล้วเขาก็เอาประมาณ เหล่าละร้อยกว่าคนสองร้อยคนประมาณนั้นครับ ก็ต้องขยันอ่านหนังสือเอาครับ ไม่มีคะแนนช่วยพิเศษอะไรนะ ลูกชายผมไม่มีคะแนนช่วยพิเศษเลยสมัยเดิมเลยเนี่ยใครเป็นบุตรข้าราชการทหารตำรวจเขาจะมีคะแนนช่วยกี่เปอร์เซ็นต์ก็ไม่รู้นะครับสมัยเดิมนะครับ ตอนหลังนี่ก็ตัด ไม่มีคะแนนช่วยนะครับ เมื่อก่อนนี้สมัยเดิมเลยนะ ถ้าได้เหรียญพิทักษ์เสรีชนเหรียญราชการชายแดนและเป็นลูกข้าราชการตำรวจเขาจะมีเปอร์เซ็นต์ช่วย ถามว่าทำไมมีเปอร์เซ็นต์ช่วยก็คือ พ่อไม่ได้มีเวลามาอบรมสั่งสอนกวดขันลูกนะมัวไปรบอยู่ชายแดนจนได้เหรียญราชการชายแดนเหรียญพิทักษ์เสรีชนนะฮะ เขาน่าจะมีให้ห้าเปอร์เซ็นต์มั้งครับ เป็นลูกข้าราชการตำรวจก็มัวแต่ทำงาน ไม่ได้ไปลูกทหารก็ ไม่ได้ไปดูแลลูกเต้าเลยก็ เขาก็มีเปอร์เซ็นต์บวกให้น่าจะประมาณห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ปัจจุบันนี้ไม่มีเหลือแล้วครับปัจจุบันนี้ต้องสอบแข่งกันลูกชายผมก็ไม่ได้คะแนนเปอร์เซ็นต์ช่วยอะไรเลยนะครับแถม เขาเป็นนักกีฬา นักกีฬาบาสเกตบอลด้วยนะอยู่ทีมของ กสิกรไทยนะฮะ ที่จริงต้องเข้าโควต้านักกีฬาได้เขาก็ เอาโควต้านักกีฬาไปให้คนอื่น ลูกผมใช้สอบเอาอย่างเดียวเลยครับสู้แบบตาสีตาสาเลยนะครับสอบแบบชาวบ้านไม่มีคะแนนช่วยนะครับ แต่พอเข้าไปแล้วเขาเห็นว่า เล่นบาสเก่ง ก็ดันเอาไปเป็นนักบาสของ โรงเรียนนายร้อยตำรวจนะครับไปแข่ง แข่งสี่เหล่าก็ชนะมา ชนะอันดับหนึ่งมาสี่ปีนะครับมาเนี่ยนะฮะรายละเอียดไม่ได้ไป ดู ถ้าท่านอยากจะเข้าท่านต้องคนโตครับแต่เลสเนี่ยเข้าในร้อยตำรวจนะครับแต่เลสนี่ไม่ได้เข้าได้ที่หนึ่งนะครับเลสเข้าได้ที่สองนะครับที่สอง ในร้อยตำรวจนะครับ แล้วก็คน ที่สองปริญญานี่เข้าในร้อยตำรวจอันนี้สอบได้ที่หนึ่งเตรียมทหารที่หนึ่งในร้อยตำรวจนะครับ มา มีคนมาอ้างเป็นหลานผมนี่สอบถามแล้วครับไม่ใช่ครับไม่ใช่เลยนะครับ มีคนมาสอบถาม เข้ามาแต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าเรื่องอะไรนะครับ สอบมาถามที่ ไอ้เจ้าปอนลูกของน้องสาวผมนะครับว่ามีญาติพี่น้องชื่อสุวิทย์กลิ่นเกษรไหมครับ ไอ้ปอนที่เป็นตำรวจอยู่ที่บชปส บอกไม่ใช่ไม่รู้จักเลยนะครับเขาไม่ได้บอกนะ ตอนเดือนกุมภานะครับมีตำรวจสอบสวนกลางถามว่าไอ้สุวิทย์กลิ่นเกษรเนี่ยรู้